สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะบ่ายนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตวาซิตี้บางกึ่งหนาปานกลางนะคะ
อ่าค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนตัวละ เก้าสิบ บาทนะค้ะ
โอ เก่าเง่ามาจากสุรินทร์
โอ้ยาวมาแต่สุรินทร์คุณเลย
เก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะตัวแรกค่ะ
forever
ควิกค่ะ
ไปก่อน
ไปก่อนบอก
forever แล้วนะคะป้าเปิดขึ้นมาก็แบรนด์เลยค่ะลูกค้าค่ะ
ป๊า ด ค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวแรกก็แบรนด์เลยของกล้วยเป็น Forever นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าของหนูเป็นควิกค่ะ ลูกค้าจ๋า
อ่า นะคะ ลูกค้าค่ะ สวยๆ ตัวนี้มีทั้งชายทั้งหญิงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คลาสไซส์มาให้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะนำไปทำราคาได้หลากหลายค่ะ
ใช่ค่ะ
สองร้อย up ได้เลย
ได้ค่ะ
ได้เลยนะคะ สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแต่แบบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าบางกึ่งหนาปานกลาง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าผ้าบางก็คือผ้าร่ม กึ่งหนาก็คือเนื้อสเวตเตอร์
อ่ะ อ่าใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกวัยนะคะ ลูกค้าจ๋าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ทุกวัยเลยนะคะ
ใช่แล้วใส่ได้หมดเลยนะคะ
กล้วยตัวนี้อ่ะตัวเองน่าจะแมนมาก
อุ้ย เขาอีกแล้วเหรอ
ตัวเองน่าจะแมนมาก
เขาต้องใส่ใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาจะซ้อนมอเตอร์ไซค์ตัวเองนี่ไงเขาจะเอาตัวนี้
อะไรอ่ะ
อุ้ยลูกค้าจ๋า
เอาขนาดลักๆเนี่ย
แต่อันนี้น่าจะไซส์ S นะคะลูก
คือรอเถอะลูกค้าค่ะ
อันนี้เป็นอันสไปเดอร์แมนบอกหรืออีหยัง
อ่าใส่ออกมาก็จะประมาณนี้ต้องติดแป๊กไหมคะ
ค่ะ ยังไงคะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องติดแป๊กก็ได้
อุ้ยเท่อะได้เลยกล้วยอย่างหล่อเลยอะ
ยางรอ อ่ะ อ่าข้างหลังนะคะ จะพอย
ดูแต่ดูแต่เสื้อนะ
ผู้ชายจะพอยเท้าทำไม พอยเท้าทำไมนะคะป๊าดยางเถเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ป๊า ดลูกค้าจ๋า อ่าลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ต้นทุนต่อตัวเก้าสิบ
ค่ะ
บาท ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ สี่สิบห้า โล เก้าพัน บาท ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้งานเกรด A นะคะ
อ่านะคะ
ลูกค้าจ๋า ค่ะใช่แล้วค่ะ แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเก้าสิบ บาท เอาไปซักรีดดีๆ ขาย สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ได้ ขาย สามร้อยห้าสิบ ได้ลูกค้าจ๋าแต่โดยปกติแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ
อ่า
แน่นอนนะคะ
สองร้อยห้าสิบอัพเลยนะคะ
ใช
ลูก่ค้าค่ะราคาที่ขายตามตลาดเนาะ
ค่ะลูกค้าจ๋าอ๋อ ใช่แล้วค่ะ แนะนำเลยนะลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
อ่า เหลือนิดหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อย
เหลือนิดหน่อยนะคะทุกคนอันนี้ make in ยูเอสเอกันเลยทีเดียว
นิดหน่อยนะลูกค้า จ๋าเป่ายิงฉุบกันไหม นิดหน่อย
นิดหน่อยนะเหลือนิดหน่อยนะคะ
อ่าลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวนะคะ สนใจ ซี เอฟ ได้เลย รับเป็นกระสอบรีวิวได้ รับเป็นกระสอบใหม่ได้ลูกค้าจ๋าแต่สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ค่ะ อ่า ของหนูมีอาดิดาสตากล้องพยายามจะบอกว่ามีกี่กระสอบ
ยังไงคะ
แต่เราไม่บอกนะ
แต่เราไม่บอก
เราไม่บอกลูกค้า
ค่ะ เราไม่บอกลูกค้าจ๋านี
อ่า นะไม่บอกนะคะปิด่เป็นความลับนะลูกค้าค่ะ
เหลือนิดหน่อย
อ่ะนิดหน่อยละน้อยมากจริงๆนะคะ
นิดหน่อยอ่าลูกค้าจ๋าบอกได้คำเดียวว่ามีไม่เยอะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าค่ะ เหลือนิดเดียว นิดเดียว อุ้ยยังนี่
ได้สองท่านเท่านั้น
มีปากอีหยังพร้อมนี่
ยังไงคะอุ๊ย
นกติ เขาเป็นนกเหรอคะ
ของเขาเป็นสีแดง
น่าจะเป็นนกกระจิบ
นก นกกระจิบกันมาโอ้ยเนาะอ่ะ
อ่ะแต่เท่มาก
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับอากาศช่วงนี้
ค่ะ
เมื่อเช้าพี่ตื่นมาแหมคือเป็นตามหนาวหนาวแช่เมื่อเช้านี้แหม
ยังไงคะ อ๋อก็เลยไม่อาบน้ำเลย
ว่าสละ อุ้ยอย่าพูดดังสิเขารู้หมดเลยอะ
อ่า นะคะลูกค้าค่ะก็เลยรู้หมดเลยพี่นางไม่อาบน้ำนะคะ
เลยรู้หมดเลยอะว่าไม่ได้อาบน้ำมาเมื่อเช้ารีบด้วย
อ่ะ ปาร์ต Forever Forever หนูน่าจะตัวที่สามที่สี่แล้วนะคะ
พี่ไปห้าหกแล้ว
ราคาพี่นางค่ะ
พี่บอกได้ว่าค่ะเพราะมันออกเสียงยากมาก
ปา ร์ต Forever
ฟาเรอร์
twenty one four B four five
อ่าลูกค้าอ่าลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเก้าสิบบาทป้าด
เอา อ่าป้า
ลูกค้าจ๋า
สวย
ป้า
สวยเด้อลูกค้าค่ะป้าเอา
ด ป้าด
โซนเดียวกันโซนเดียวกันอ่ะ
ลูกค้าจ๋า
แดงปะทะแดงเลยค่ะพี่นางค่ะ
อุ้ยกล้วยฝาแฝดไหมอ่ะ
อ่ะแบรนด์อะไรคะพี่นาง
อัน
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนกันไหม
อ่ะให้ดูให้ดูค่ะดูนะคะจะเป็นแบรนด์นี้นะคะลูกค้าค่ะ
เอา ค่ะ ลูกค้าจ๋าสีแดงเหมือนกันแต่คนละอันคนละสกรีน
อ่านี่เลยนะคะลูกค้าค่ะป้าสวย
นี่ อันนั้นน่าจะเป็นของผู้หญิงอันนี้น่าจะเป็นของผู้ชายนะคะ
อ่ะนี่เลยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ นี่เลยค่ะป้าดกล้วยใส่ตัวนี้พี่ใส่ตัวนั้น
ก็สวยแท้ อ๋อต้องสลับกันใช่ไหมคะฟังดูแปลกๆยังไงไม่รู้เนี่ย
ใช่ ใช่ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยต้นทุนเก้าสิบบาทลูกค้าเอาไปขายสองร้อยอัพได้
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าไลฟ์สดขายแจ็คเก็ตแมนๆแบบนี้แจ็คเก็ตเท่ๆแบบนี้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบแน่นอนลูกค้าจ๋าอันนี้อย่างนี้แบรนด์อย่างนี้อ่ะแบรนด์ยี่ห้อมีคละเคล้ามาทั้งอ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างลูกค้าจ๋า
อ่า ใช่แล้ว ค่ะ คะเขากันไปนะคะลูกค้าค่ะต้องเข้าใจต้องเข้าใจนะจุดจุดนี้นะคะลูกค้าค่ะ
คละเคล้ากันมานะคะ ต้องเข้าใจ ว่าอ่านไม่ออกกันส่วนใหญ่
อุ้ยสวย อันนี้ของผู้หญิง
ยังไงคะอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมากนะคะลูกค้าค่ะเป็นแบบผ้าร่มนะคะลูกค้าค่่ะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์มีคละมานะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีคละมาลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยน่ารัก
อันนี้น่าจะไซส์
ขาไซส์มาให้เลย S M L X L นะคะมีคะทั้งหญิงทั้งชายนะคะลูกค้าอุ้ย
S ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะเอา
พี่นาง
Forever เยอะมาก
พี่นาง
อุ้ยลายปัก
ทั้งตัวเลยนะคะลูกค้าค่ะเป็นลายปักเลยทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะคะทั้งแขนเสื้อนะคะลูกค้าค่ะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ป้าพี่นางลองหน่อยได้ไหมคะ
ป้าดได้ค่ะมา
ให้พี่นางลองนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะ
ป้า ดลองแล้วบอขึ้นได้บอ
อุ้ยอีกตัวหนึ่ง
อุ้ย อันนี้น่าจะไซส์ S น่ะ
น่ารักมากนะคะลูกค้าค่ะเอาน่ารักแค่
เอากล้วยพี่อยากได้สองตัวเลย
สวยมาก พี่นางจะเป็นแบบนี้ไม่ได้พี่นางจะอยากได้ทีละสองตัวไม่ได้นะคะลูกค้าค่ะ
กล้วยพี่อยากได้สองตัวเลย เอาเมื่อเช้าเราก็ใส่ตัวนี้มาแต่บ้านเด้
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ
เราใส่คลุมมาแหมเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายวันนี้ลูกค้าจ๋าวันนี้วันดีวันนี้วันรวยค่ะลูกค้าจ๋ารวยรวยกันทุกคนเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่านะคะ
อ้าลูกค้าจ๋าสะอ่อนแหงซื้อผ้ากับบัคมีแต่ได้กับได้เด้อสวยไหม
ป้าสวย สวยมาก สวยมากนะคะลูกค้าค่ะ Forever
สวยเนาะเป็นลายปักดอกไม้นะคะ
ทั้งตัวเลยทั้งแขนทั้งหน้าทั้งหลังนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ แล้วค่ะลูกค้าจะเอากระสอบนี้ให้เร็วให้ไวลูกค้าจะสนใจ ซี เอฟ ได้เลย สี่สิบห้า โล ราคา เก้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า ราคา เก้าพัน บาทเท่านั้นจ้า
อ่า อันนี้ make in make in ยู เอส เอมาเลยนะคะ
ป๊าด
ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะพาดีค่ะค่ะมาให้เลย
จ้ะ ป๊าดสวยอ่ะ
คุ้มแฮง
นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยมาก
อ่ะเอาตัวนี้โอนาวีนะคะอุ้ยหลากหลายแบรนด์ แบรนด์ก็ค้าค้ามาหลากหลายนะคะ
ค่ะ
ที่หนูเจอก็จะเป็น Forever เป็น Adidas นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เป็นโอนาวีนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าที่เจอก็จะเป็น Forever หลักๆนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็อันหลากหลายแบรนด์ที่หนูอ่านไม่ออกอีกนะคะ
ค่ะ อุ้ยแวน แวนก็มาเดสะ
เอา กระสอบนี้
แวนกับมีลูกค้าค่ะ
เอา แวนก็มา
ค่ะคุ้มมาก
ลูกค้าจ๋าคือคุ้มแท้
อุ้ยคุณอะ
เอา เอฟ เองได้บ่ค่ะ คือสวยแท
ไม่ได้เราต้องขายลูกค้าก่อนนะคะ
้
อันนี้อเมริกันอะไรเอ่ยอ่ะ
อุ้ย กล้วยตัวนี้
เอาขึ้นเท่แท้ขึ้นน่ารักแท้
นี่
การ์ตูนอะไรอ่ะ
จักการ์ตูนอีหยังนะคะ
น่ารักแท้นะคะ ลูกค้าค่ะ
นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สี่สิบห้า โลนะคะ ราคา เก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วมีจำนวนจำกัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋ารับกระสอบนี้ได้ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าป้า
ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยสวยมากตัวนี้น่ารักน่ารักอีกแล้วค่ะพี่นางค่ะ
สวยมากอะ ค่ะ สวยอุ้ย พี่ได้เลยอะ
น่ารักของผู้หญิงน่ารักน่ารักอ่ะประชันกัน
อะ
ประชันกันนะคะอ่านะคะนี่เลยนะคะลูกค้าค่ะสวยๆกันเลยทีเดียวแนะนำเลยสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าค่ะสินค้าเป็นงานเกรด
ประชันกับลายดอกนี่นะคะ ค่ะ ค่ะ
เอด้วยนะคะแต่อาจจะมีเสียหายบ้าง
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังนี่แบทแมนดิ
อีหยัง เอาคือมีแบทแมน
อ่า แบทแมนก็มาลูกค้าจ๋าแบทแมนป้า
แบทแมนก็มาด้วยค่ะ ป้าดลูกค้าค่ะเสื้ออ่อนแหง
อุ้ยแต่อันนี้ อันนี้ใส่สบายค่ะ
Forever
เพราะว่าคือเขาแบบเขาไม่หนามาก แล้วเขาไม่ใช่สเวตเตอร์ที่หนาค่ะลูกค้าจ๋าน่าจะไซส์กล้วย
อ่ะ
แต่สวย
ได้เลยใช่ไหมคะ
ไซส์กล้วยเนี่ยแมนมาก
สวย เอาคือสวยคือเท่เนี่ย
สวยลูกค้าจ๋า
หล่อมากแม
ป๊า
่
ดคอยสะอ่อนกระสอบนี่ของเอฟเองได้บ่คะ
อ่ะ
อยากได้เองได้บ่คะ
อันนี้อะไรเหมือนกัปตันอเมริกาเลยอ่ะมาเวลว่าแล้วเชียว
ใช่ไหมคะ โอ
น้อง้มาเวลนะคะกัปตันอเมริกานะคะ
อันนี้ อะไรไม่รู้แต่ make in ยู เอส เอ
อ่า
นี
นะคะมีห่ลายตัวนะคะอ่ะตัวนี้ของมาเวลเลย
อ่าลูกค้าจ๋า สะอ่อนแห้งลูกค้าจ๋าใหม่มากสะอาดมากลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ
สวยเนาะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเปื้อนดำอาจมีเจอนะจ๊ะ
ใช่จ้าอาริโซนามาอีกแล้ว
อ่ะ บางตัวมีหมวกค่ะลูกค้าจ๋าป้าสะอ่อนแห้ง
อ่ะ โกยโกยหน่อยค่ะพี่นางค่ะเราโกยโกยให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อาดบ่อยากไปเลยเด้อสิบอกเด้อ
อุ๊ย
สวยมากอ่ะ
อ่ะพี่นางค่ะพาดอยู่พี่
ค่ะ
อยู่พี่พี่นางค่ะอีหยังนี่
ป้ากล้วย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 
อีหยังนี่อ่ะลื้อให้ดู
ลายอะไรคะเนี่ย
ลื้อให้ดูจนถึงท้ายกระสอบกันเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะ อันนี้คือด้านในป้ายข้างในนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ดูด้านนอกเป็นลายปักชิวาห้าเลกับบะแมนเดอร์ลูกค้าเดี๋ยวเด้อหนูสะบัดให้เบิง
ค่ะ
เอางามอีหลีลูกค้าจ๋าต้นทุนเก้าสิบ
สวยมาก
บาทนะคะ อันนี้คือด้านหลังลูกค้าจ๋าอันนี้คือด้านหลัง ด้านหน้า
อ่ะ
ป้าดขอโชว์ด้านหลังนะคะ
ได้ได้ค่ะ เราจะไปแล้วนะคะเราจะไปแล้ว
อ่าเราจะไปเขาขอปิดตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ค่ะ
มีอันซูเปอร์แมนมาด้วยอ่ะ
อ่ะ เรียงกันเลยค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ ขอซูเปอร์แมนหน่อยค่ะ
อ่า นี่เลยนะคะ
ป้า ดลูกค้าจ๋าสะออนแห้งกระสอบนี่แบทแมนก็มา
ค่ะ
ซูเปอร์แมนก็มาลูกค้าจ๋าซิวาจังใดอีกเนาะ
ค่ะ เยอะมาก
งามแห้งนะคะ ลูกค้าจ๋านี่นะคะ ลูกค้าจ๋าโอ้ยสะออนสะออน ซื้อไปใส่เองก็คุ้มลูกค้าจ๋าซื้อไปขายก็คุ้มลูกค้าจ๋าสุดยอดมากนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นแจ็คเก็ตวาซิตี้บางกึ่งหนาปานกลางนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบ ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เก้าสิบ บาทค่ะ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวนะคะลูกค้าค่ะ
อ๋อ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย อ๋อโอเคค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคก็เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ